สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะทาสวัสดีเพื่อนๆ
สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าว
มากินข้าวกับพ่อลุงค่ะ วันหยุดค่ะ จัดส้มตำ
เป็ดเป็ดเป็ด เป็ดย่างเป็ดย่าง
เป็ดย่างค่ะ อันนี้ครึ่งตัวจ้ะ
เอาข้าวเหนียวพี่
ส้มตำจ้ะ แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ
โอ้มื้อนี้กินข้าวเหนียวเลย
<laughs> แล้วก็มะขามหวานจ้ะ มะขามหวาน
สีทองพี่น้อง
แซ่บแซ่บพอลุงเพิ่นมากินกับข้าวเหนียวจ้า
สีทองนี่
สีอะไรไม่ทราบจ้าแต่มันอร่อยจ้า
นี่ สีทอง
ซื้อมา2 กล่องจ้ากล่องหนึ่งอยู่บนบ้าน
แล้วเป็นสีเงิน
เนี่ย
มามามาพี่น้องกินครับ
รอยเขาแกะกินนะจ้ะ
มามามา ของแซ่บอีสาน
นี่พอลุงกินอันนี้จ้ะกับส้มตำอันนี้ส้มตำปูปลาร้าจ้ะกินไม่เบื่อค่ะวันหยุดค่ะก็เลยไปหามากินจ้ะ
โอ้ครับพี่
ทำดีๆมันร้อนรอเป็ดย่างอยู่ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ก็ผักกระหล่ำมาจากส้มตำจ้ะ ใบหูเสือใบนางเลิศแล้วก็มะเขือพวงนะเจ็บเอาอยู่สวนเนี่ยจ้ะเอากินพ่อลุงกิน
โอ้
ให้พ่อลุงกินค่ะโอ้จิ้มจิ้ม
ฮ้อนๆเลยพี่น้องเอา
ร้อนร้อน
มามาพี่
โอ้ยหนอจากสีใหญ่ไปใส่เนาะพ่อลุงเลย
อืม
แซ่บหลายอันนี้ก็ของลูกจ้ะซื้อมาตัวหนึ่งแต่ว่าทำเป็น2 กล่องอะค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็ดนะมันกินไม่หมดเนาะก็จะกินครึ่งหนึ่ง อันนี้ปูหอยลูกค่ะปูหอยซื้อมา ให้ลูกจ้ะ พ่อกับแม่กินปูปลาร้าจ้ะนี่ไง คุณลูกๆก็นอนเฝ้าอยู่เนี่ยค่ะคุณลูกจ้ะ เนี่ยค่ะ ของหวานก็จะมีมะขาม กล้วยเนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยบ้านแม่หวานนะชอบกินเนี่ย ปิดไว้ที่ปิดนี่ไม่ปิดอะไรนะคะปิดนกจ้าเพื่อนๆจ๋า แกะไปกล่องนึงจากกล่องนึงเอาไว้กิน กินพ่อลุง ไม่แขวว่ามีคือใส่หลายเท่าเนาะบัดที่นี่เนาะ มากินข้าวกับพ่อลุงนะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆกินข้าวหรือยังเนาะจ้าเนาะ หวานก็กินเที่ยงกินเที่ยงหรืออะไรก็ไม่แน่ใจเนี่ยตอนเนี้ย
กินข้าวบ่ายพี่น้อง
กินข้าวบ่าย <laughs> เช้าก็กินกาแฟกันนะคะเพื่อนๆจ๋า
มามามา
เช้าก็กินกาแฟกันจ้ะ
กำลังแซ่บโอ้เผ็ดไหม
หวานสั่งส้มตำเผ็ดนะจะกินเผ็ดพริก5 เม็ดจ้าหวานสั่งแต่ว่าตำปูหอยให้ลูกนะก็พริกเม็ดหนึ่งจ้าสั่งเม็ดเดียว
ของเผ็ดนะ
อันนี้หวานสั่ง5 เม็ดเลยจ้าจะแบบเอาแบบแซ่บๆจะอยากกินแบบแซ่บๆค่ะเพื่อนๆจ้า มะขามนะอร่อย
อืม
อะไรอีกล่ะอย่าไปห่วงแมงวันเถอะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เอาสนุกสนุกฮาฮาเนาะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณน้ำใจเพื่อนมากมายเลยจ้า ปล่อยคลิปออกไปเพื่อนๆก็เข้ามาดูเนาะ แม่หวานก็กลับไปดูเพื่อนทุกบ้านนั่นแหละค่ะ อยู่ใต้คลิปนะคะ ไปหมดทั้งหมดที่เพื่อนๆเราไปหมดนะคงไปไม่ไหวเนาะเอาคนที่อยู่ใต้คลิปนี่แหละเนาะสำคัญที่สุดแม่หวานไปให้หมดเลยจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจเลยจ้าเพื่อนๆจ้า ยาย่าก็นอนรอแล้วจ้า ยาย่าก็นอนรอแล้วจ้า เอาหายแมงวันอีกแล้วพอลุงก็ได้ส่วนน้องพิงก็ชี้หัวอ้าวขาเป็นอะไรล่ะลูกเดินกระเพกกระเพก จ้าเอ๋ยิ้มกันลูกหันหน้ามาสิหลับตาปิ๊งปิ๊ง หนูจ๋าลูกน้องพิงโอ้ยนอนายเด้ อะตะอี <laughs> ดีทุกอย่างอ่ะนั่งลงสิดีทุกอย่างแต่ทำไมเขาเอามาปล่อยเนาะลูกๆแม่นี่เนาะนั่นก็ท่านบ๊อบจ้านอนรอ
กินไหมอ่ะ
นะอย่าเพิ่งให้ลูกดิลูกจะทะเลาะกัน ก็พาขี้ลืมแม่วานกันละเนละนาดจ้ะ <laughs> หลดเครื่องมือพอลุง <laughs> เขาทำเองนั่นนะคะเพื่อนๆ รู้แล้วเนอะว่าแม่หวานทำคลิปทำกล้องอะจ้ะ หลับตาแง้นหน้าดู เวลาทำคลิปน้องพิงกันอ้าวเอาอีกเหรอโอ้ยเอาอีกเอาอีกน้องพิงน่ะหลับตาก่อนสิลูกนะเงยหน้ามาหากล้องก็หลับตา เอาเฉยอีกน้องพิงจ้าหลับตาปิ๊งปิ๊ง โอ้ยก็อยู่อย่างนี้แล้วค่ะเพื่อนๆจ้าชีวิตนะอ้าวพ่อลุงอ้าวคำใหญ่เถอะน้อยให้นี่เฮ็ดได้บ่เนาะ
อืม
อ้าวคำใหญ่ทำไม <coughs> ไม่ใส่หมดเนาะเพื่อนๆ เอาคืนออกมา พ่อลุงเนี่ยก็ได้ กินกินพ่อลุงแซ่บบ่นานบอกเพื่อนๆดู
ครับ
แซ่บ
เผ็ด
เผ็ดเขาเผ็ดหวานสั่ง5 เม็ดจ้า เขาเลยเผ็ดหวานจะจัดกินอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋าไม่ใช่ไม่กินนะคะหวานกินนะคะ นี่หวานจะกินมะขามนี่ค่ะ กล่องข้างบนจะไว้กินมะขามลงคลิปเดี่ยวๆของหวานเองอยู่บนบ้านนะคะซื้อมา2 กล่องนะคะ ซื้อมาจากโลตัส2 กล่องนะคะกล่องละ100เท่าไหร่ก็ไม่จำไม่ได้จ้าไม่มีลูกเสียนะคะเพื่อนๆจ้าอร่อยจ้ากินแล้วพ่อลุงกินเหลือแค่นี้กล่องนึงอ่ะเต็มๆเลยนะเรียงกันแน่นๆเลยนะ อุ้ยเป็ดน่ากินมากค่ะเพื่อนๆจ้าเห็นปะนะเป็ดน่ากินมากๆแช่อ่ะแห้งดีพ่อลุงบอก
แห้งเดียว
แช่ <laughs> อ่ะ
ย่างดีอยู่
พ่อลุงครับเพื่อนๆกัน สวัสดีครับ
โอ้ย แล้วเหรอวะ
เอาจะกินกี่นาทีเนาะ
เอาพี่น้องล่ากันได้พี่น้องแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า
กินต่อ